สวัสดีครับ ผมเบนซ์ภูวดลนะครับ และผมอยู่ที่ BMW Used Car สาขาลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ช่วงนี้นะครับเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้รถใช้ในเมืองและนอกเมือง วันนี้ผมมีรถนำเสนอ ตามไปชมครับ สุดหล่อของเราวันนี้ครับ คือ BMW X สาม xDrive xLine G ศูนย์หนึ่ง รถคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นครับ เดี๋ยวตามไปชมภายในกันเลยครับ รถยนต์คันนี้นะครับ ตอนออกป้ายแดงนะครับ ราคา สามล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ หากลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ ลดราคาพิเศษไปเลยครับ เหลือเพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับ Warranty หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ หากลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อเบนซ์ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ เน้นย้ำนะครับ มากกว่าการซื้อขายคือการบริการ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ